ก็สบายดีพี่น้อง สนามฟุตบอลหลังพระนคร เปิดให้นิว บ่ไหวเอ็มแล้วบ่ บักอันนี้เก่งขนาด บักบ้านก็พอเอาไปถิ่มแล้วสูเอ้ย สังมือโกข้างเทิงก็มีฮอดสอง สนาม เดี๋ยวนิวหลอกยิงได้ไหม ว้า หลอกกระตุน โอ้ นิวบ่ธรรมดาเว้ย ตั้งแต่แก้เสื้อเลย หลอกเป็นหลอก กระตุนจนเป็นบ้า หมากบ้านเขาพอถิ่มแล้ว เก่าปานนี้นี่
บ่มีเงินซื้อคือตะกี้
บ่มีเงินซื้อคือตะกี้ว่าซั่น
ตะกี้เขาบ่สูบยาสูบบ้า
มีแต่เงินซื้อยาสูบบ่ โอ้ เจอคิง โดมทอง หลอก เจอกับฮีรัน เอ็มสแนลเปิดมาอีกแล้ว โอ้ ยากับคิง โอ้ บ่ยอมให้ออกอีก สร้างมือโกนะ ยืนกอดเสาอยู่ คักเนาะเดินบ้านนี่
จ้างก็บ่เข้ากูหับ
10 บาทนี่เด้อ มื้ออื่นถ้าไปโรงเรียนได้ไหม
อื่นสร้างเขาพักสงกรานต์ที่โรงเรียน
พักบ่
เออ กูยังพักนี่
พัก
8 บาท เร็ว ได้เซ็งได้มื้ออื่นน่ะ
บ่ ไปแล้วสู กูจะกินข้าวบักแม็ก ข้าวบักบิ๊ก
โอ้ย สีมันแสบ
อ้าว อี
บ่ได้ไปเซ็ง
โอ้ เจอนิว โย่ ปลาตัวไม้ไม้ลูกนี่นะ โดดจากยันหัวกันปลาตัว โพดโพดเลย ยิงเลยลูกนี่ โอ้ โห เจอหลอกโพน ยิงอยู่แล้วมั้ง เออ โอ้ หมอนี่บ่ธรรมดา ลิเวอร์พูล เจอลิเวอร์พูล ซ้ำบ่มีเบอร์ อ้าว หลอกเจ้าของ ไผแน่นี่เฮา จักมันไผเป็นไผสารพัดเลยสิมาเห็นนี่ เรียบร้อยเลยเนาะ บุวิทเลี้ยวผู้น้อยนะ น่านโอ้ ยิงนะแม่ เกลือเรียบร้อย
โอ้โห
เจอนิ้วหลอกโอ้ยบ่ธรรมดา มื้อนี้ไปยิงกระป๋อมมาใส่นิ้ว ห้อยใส่ยิงกระป๋อมนะ ขอบหมูใส่ บุ้ย <coughs> กูขี่รถขึ้นสะพานยังเห็นตัวบักใหญ่หนึ่ง บ่ได้ถือบักทูนไปนำ
ว่าละมืดไปเซ็ง
จักแม่นแล้วบอกมันตัวบักแท็กนะ
เอาอีหลี
โอ้ย
แต่เขาว่ามือสิง
ใครบอกใครว่า
เอามือนะ
ตอนนี้บ้านออกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาสิร่วมผักสงกรานต์ก่อนก็ สงกรานต์แล้วเขาอ่ะ
เออถือมือสงกรานต์ไปเซ็งน่ะ
พูน ไผสิเข้าโรงเรียนมื้อสงกรานต์บักอันนี้
ใครไม่ใครไปขี่
อย่าเจอกระปาดแต่เลียวพูบัดยิงว่าโต บ่ธรรมดาเว้ยเอ็มสแนป ล็อกนานอย่ายิง โอ้ยเอาไปจนคุ้งโกนหมอนี่ก็ได้
หมอได้ยิงนะครับเห็นย่านแล้ว
หมอการ์ตูนก็ยืนเกือบซึมอยู่นะ
ก็มันเจ็บขา
เจอนิ้วหลอกจะเป็นบ้า ไผในข้างหมอนิวคือมีแต่คนคือผีตาย แล้วข้างซุ
เฮ้ย
อีปีข้างได้อีปีนะ โว้ยข้างไปนั่งกลมซึมอยู่เทิงปู ล็อก วิทย์โอ้มีแต่โดดจักปีสังโดมทอง เข้าไปเข่ง เป็น นักพากย์อยู่นอกโอเค ว้าลิฟอีกแหละ พอไปถิ่มแล้วคลิปมือโกนใหญ่กินสี เขาบอกแม็กไปใส่วะ ว่านเขาลงมาเตะเขาบอกแม็กนะโย บ่ให้ออกได้นี่ฮะ บุยเอ็มน่ะนะกูบอกว่าเลยตัว เจอกับลิเวอร์พูลนี่เป็นธรรมดา
กูตีมันเองจบเลย
พูน ยิงดาวไปหนึ่งที่
ยิงช่วงข้าแบบก็ต้องยิง ยิงโกอย่างหมุน
เป็นไหหน้าใหญ่ๆพี่น้องเด็กน้อยเขาเลยลงมา เฮ็ดโกนเตะบาน โว้หมอนี่ เตะสัตว์มาแต่ทางนี่โอ้ย บิดตีนใหม่แล้วคะแนนนี่ เป็นจังไดคิงคอง สิสู้เขาได้อยู่บ่ โอ้ อย่า เขาโป๊ปากกันเลยเนาะ เฮ้ย สมอเหตุกันแล้ว ว้าโธ่ มือโกนี่ เจอนิ้วหลอกนะ บ่วิด ปู้ หมอนี่ขนาดนั้นเลย เรียบร้อย บ่ลิบอีกเลย ขาต้านก็ได้ นั่งโกโซนะคณะ อุ้ย เสียงหมากบานก็อุบอุบอุบ ล็อก เอ้า อย่าหลอก หลอกผู้ โอ้ บ่วิด จะได้ก็วิดหมอนี่ โอ้ จักอีหยังละบาดนี้ หลายตีนโพด บานขึ้นเทิงอีกแล้ว บ่ลิบอีกแล้ว เบิ่น ท่านกระตุ้นเพิ่น คือบ่ขึ้นไปเล่นนำเขา ล็อก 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 ดิบอีกแล้วเนาะลูกนี่ ล็อก ปู้ ลูกนี่ สไลด์เตะ บักบานสมอก็อุบ อุบ อุบ บักคำแหล่ไปใส่สูงคือบ่ลงมา เอาบานคือหูดากนี่ โอ้ โห เสร็จลูกนี่ ล็อกเข่ง อย่าให้เขายิงนะ อย่า เออ บ่ลิบอีกแล้ว มานี่ขอจบคลิปเท่านี้แล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี